พี่น้องเห็ดเพิงเห็ดเพิงไอ้เพิงดอกน้อยๆมันตั้งใจละนี่
ยายท้องไปเก็บ
อู้ยายทองก็หมานแท
เก็บ้มาเช้าก็พญพงจ้า
เออ <laughs> ยายทอง ยายพองไปเก็บพนะพี่น้องอู้ดอกงามแท้นี่ เอาสิแกงเห็ดพี่น้องสิแกงเห็ด
ปาดน้อยๆเดี๋ยวมันจะได้กินหลาย
แม่นมันเอามันนั่นออกมานี่มันบ่เหลืออย่างนี้นี่ <laughs> หน่อยๆอย่างนี้นี่ขนาดสุกมาแล้วนี่ได้หน่อไม้ได้หลายเด้อ
เขาบ่ใส่
บ่ใส่น่ะเขากินซ้ำนี่น่ะ
โอ้แม่แจ้งว่าจะใส่ก็บ่กินว่าซั่น
โอ้
จ้างแค่แตกว่าซั่นปานก๋วยเตี๋ยว
จัง <laughs> จังสเต เออเตรียมหม้อแล้วพี่น้องมั้ย โอ้แกงข้าวเดียวเท่าลาแกงเห็ดเผือกเดี๋ยว
อืมเขาเขาเขาหั่น
เดี๋ยวเอา เอาว่านี่มาเฮ็ดซอยกันก่อน โอ้รวมแรงแข็งขันขนาดเลยเอาอันนั่นเจ้าได้มาอยู่ใจอันนี้นึงอ่ะอันนี้น้อยนี่ไหม ไอเฮ็ดซอยกันพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดปาดปาดปาดน้อยๆนี่ไหม เป็นว่าเฮ็ดชิ้นน้อยๆชิ้นน้อยๆเลย โอ้มันได้มาแต่ใส่นมคือดอกกำลังพอดี
เอาหวดก่อนเขาก็ไปเก็บร่องหอย
โอ้ โอ้โอ้มองเขาไปเฮ็ดงานอืม
อืม
อ๋อคือได้ดีแท้อ๋อคือได้ดอก
ปิดน้ำมาบักละ
ดอกกำลังพอดีเลยพี่น้องละ
ปิดหันละปิดหันละ
เฮ็ดเพิง เฮ็ดเพิงออกอีกแล้ว
บ่ขัดปิดหันมันบ่ไปหยังมันบ่มา
เฮ็ดเพิงออกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ปิดหันไหม
ปีนี้เฮ็ดเพิงออกหลายแต่ว่าเฮ็ดขาวออกบ่หลาย เดี๋ยวปีใดเฮ็ดขาวหลายเฮ็ดเพิงก็บ่หลายเออก็แปลกเนาะ เฮ็ดจังซี่มันจังเป็นตะกินแบบว่าดอกหนึ่งอ่ะมันได้มันได้น้ำกันหมดเห็นบ่ได้ทั้งขาได้ทั้งได้ทั้งอันดอก
งามเนาะ
เอาก็เฮ็ดเฮ็ดแบบเป็นชิ้นจังซี่อันนี้มันจังได้กินมันจะแซ่บ เดี๋ยวแกงจะเอาให้เบิ่งเนาะ
เอาไว้
อ่ะเสร็จแล้วทุกคน เห็ดเพิงเห็ดเพิงมาเดี๋ยวลงหม้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาออกอันนี้เขาเข้าเองเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเขาออกน้ำของเขาเองเด้อนี่เอา เอาใส่ซ้ำนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกล้องก่อนดีกว่า เดี๋ยวน้ำเห็ดเพิงเขาออกมาเองบ่ต้องใส่น้ำหลายเด้อพี่น้อง ใส่น้ำหลายมันจะบ่แซ่บ มันจะลวงน้ำจ้า โอ้เห็ดเพิงพอดีกินเลยเนาะ เออ เสียงเสียงดังเขาเจ้าซอยเวียกงานกันเด้อพี่น้องเจ้าซอยเวียกกัน เขาเจ้าเมียนเฮียนเมียนซาน บ้านบ้านยายปิกเป็นจั่งซี้ล่ะจ้านี่แหละวิถีอีสานบ้านยายปิกเป็นแบบนี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดหยังทำหยังซอยกันดีดี บ้านหมู่ข่อย บ้านพี่น้องเป็นคือกันบ่ บ้านเพื่อนๆเป็นคือกันบ่อันนี้บ่ให้ใส่บ่ให้ใส่หน่อไม้ว่าซั่นพี่น้องให้ใส่ตั้งแต่เห็ดอย่างเดียว อ่ามาเบิ่งยามสุกเด้อบาดเด้อเริ่มเดือดแล้วพี่น้อง นี่เห็นบ่พอดีกันเลยน้ำใส่ส่ำนี้ละน้ำเด้อใส่หลายมันสิยวงน้ำมันก็สิบ่แซ่บต้มสักพักหนึ่งก่อนโอ้ยดอกส่ำนี้พอดีเลยพี่น้องเอ้ยยำปอดๆนี่เป็นหยังเลยนี่แล้วปิดฝาไว้ก่อนจ้าอืมใส่ปลาแดกปลาแดกพี่น้องใส่ตอนปลาแดกใส่ตอนปลาแดกกองกองกองตอนปลาแดกกันโอ้โหร่วมแรงแข็งขันดีคักเนาะบ้านเฮาอ่ะนี่ผงนัวพี่น้องใส่ลงไปเนี่ยมันแซ่บ
เขาป้านั่นเราก็บ่ได้หนึ่งไว้เด้
ดองแล้วพี่น้อง ซีมมึงบาดเดี๋ยวซีมเราใส่ผักก็แซ่บก็แล้วซั่นตัวปากข่อยเป็นจั่งใดน้อมันก็บ่ดองวะซีมดอกเห็ดพี่น้องซีมดอกเห็ดก่อน
เอาหมากมานำอยู่บ่หมาก
อืมอืมมันก็กรอบดีจ้ะอืมแก๊สแล้วเด้อเราจะใส่ผงนัวอีกเด้อ <laughs> เดี๋ยวแนวแซ่บแนวแซ่บที่เราต้องใส่ใส่เพิ่มพี่น้อง <laughs> ไปนั่นละอืมเดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆบัดว้าวของแท้ละบัดอืมก็แซ่บบ่อ่ะถ้าเพิ่นตักไปเขาเจ้ากินพี่น้องเดี๋ยวตักมาให้กิน